One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้โตโต้ยืนอยู่ที่ไหนเอ่ย มาถึงโบสถ์เก่าแก่ใจกลางเมืองบาร์เซโลนานะคะ นี่แหละค่ะคือโลโก้หลักของเมืองนี้เลยนะคะถ้าใครมาอย่าพลาดเชียวนะคะสำหรับโบสถ์นี้ก็อายุ100กว่าปีเลยทีเดียวสร้างยังไม่เคยเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยชมไปด้วยกันค่ะทั้งด้านในด้านนอก รอบๆชมไปด้วยกันกับโตโต้เลยนะคะ ทางนี้เป็นสวนนะคะ ทางนี้เป็นสวนหย่อมเหมือนกันก่อนจะไปถึงโบสถ์นะคะทุกคนค่ะ สำหรับโบสถ์แห่งนี้ก็สร้างมาแล้ว100กว่าปีเลยทีเดียวนะคะแต่ไม่รู้จะสร้างต่อไปอีกกี่ปีถึงจะเสร็จนะคะทุกคน สวนนี้เป็นวิวเหมาะเจาะ ผ่านตรงนี้ไปนะคะ แต่ไม่มีแดดนะคะทุกคนค่ะแต่สวยงามมาก นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ส่วนมากก็มีแต่นักท่องเที่ยวทางยุโรปล่ะค่ะ สำหรับใครจะมาโบสถ์กลางเมืองตรงนี้นะคะก็สามารถมารถไฟฟ้าใต้ดินได้สะดวกสบายเลยนะคะ ขึ้นตรงนี้แล้วก็โผล่ขึ้นมาจะเห็นโบสถ์นี้ทันทีเลยนะคะทุกคนค่ะ โผล่ขึ้นมาก็จะเห็นนี่เลยค่ะ ด้านนี้เลย ตอนนี้เรามีตั๋วเรียบร้อยแล้วก็จะเดินเข้าไปในโบสถ์กันนะคะทุกคนค่ะ ไปเป็นกลุ่มกันประมาณ10กว่าคนค่ะ เราก็ฟังไกด์พูดหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวก็เดินเข้าในโบสถ์กันนะคะ ยิ่งใกล้ยิ่งสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะดูซิรูปปั้นต่างๆเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระเยซูล่ะค่ะ เข้ามาด้านในแล้วค่ะดูสิคะด้านนอกกับด้านในแตกต่างกันลิบลับเลยค่ะสำหรับโบสถ์นี้ค่ะ ยอมรับเลยค่ะเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากค่ะออกแบบดีไซน์ได้สวยแปลกตาจริงๆสำหรับโบสถ์นี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรค่ะ สังเกตดูดีๆนะคะกระจกแต่ละด้านของผนังโบสถ์แตกต่างกันสีสัน ตระการตามากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะสำหรับโบสถ์แห่งนี้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะด้านนอกด้านในด้านหลังแตกต่างกันทุกจุดค่ะ ตรงนี้คือด้านหลังโบสถ์นะคะแต่อยู่ในบริเวณด้านในค่ะ ตรงนี้คือด้านนอกถนนเลยนะคะแต่บริเวณด้านหลังโบสถ์ให้เห็นกันนะคะสวยงามมากค่ะ
อากาศวันนี้ก็ 14-15 องศานะคะ นู่นกับผู้บ่าวก็กำลังข้ามถนน ฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ค่ะตอนนี้นะคะ
ตอนนี้มาเดินด้านรอบๆหลังโบสถ์หน่อยนึงนะคะเดี๋ยวจะวนไปด้านหน้าอีกรอบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะด้านหน้าด้านหลังแตกต่างกันมากเลยนะคะสำหรับคนออกแบบโบสถ์นี้ก็ล้มหายตายจากแล้วนะคะเขาบอกว่าฝังอยู่ด้านล่างโบสถ์แห่งนี้ล่ะค่ะ เขาบอกว่าโบสถ์แห่งนี้สร้างมาแล้ว100 กว่าปีนะคะแต่ก็ยังสร้างอยู่ตลอด อีก ไม่รู้ว่ากี่ปีถึงจะเสร็จนะคะสำหรับโบสถ์ตรงนี้ค่ะ
มาใกล้ก็ถ่ายยากหน่อยนึงนะคะทุกคนค่ะ
จ้ากำลังจะวนไปด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบสถาปัตยกรรมใหญ่ๆนะคะตึกรางบ้านช่องอาคารแปลกๆหรือว่าโบสถ์เก่าๆ อาคารใหญ่ๆก็ต้องมาเลยค่ะบาร์เซโลนาไม่ผิดหวังนะคะแต่ละที่ได้ร้องว้าวว้าวว้าวเลยทีเดียวนะคะ สวยงามค่ะทุกอาคารนะคะ อายุเป็นร้อยปีขึ้นไปเลยทีเดียวนะคะเหมือนโบสถ์แห่งนี้ค่ะ100 กว่าปีแล้วสร้างไม่เสร็จถ้าเป็นบ้านเราโตโต้ก็เคยเห็นแต่ ปราสาทสัจธรรมที่พัทยานะคะสร้างตลอดทั้งปีนะคะไม่มีหยุดตรงนี้ก็เช่นกัน100 กว่าปีแล้วก็ยังสร้างตลอดนะคะทุกคนค่ะนักท่องเที่ยวฝั่งทางนี้เยอะมากค่ะ สำหรับการใส่หน้ากากอนามัยของคนประเทศสเปนนะคะสำหรับเข้าในอาคารในโบสถ์ ตึกต่างๆห้างร้านต่างๆด้านในก็ยังบังคับใส่อยู่นะคะแต่สำหรับด้านนอกก็แล้วแต่ใครจะใส่ใครจะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ